สวัสดีพี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ 29 สิงหาคม 2567 พี่น้องครับพอกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้แอดมินยามาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงาม Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมันจะเป็นการสนับสนุนกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดนะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะ ช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าทางตลาดทางโซนควายสีเริ่มซบเซาลงเล็กน้อยนะครับ ราคากันลงนะครับฝนกระตกมื้อนี้นะครับควายก็บ่ค่อยเข้าสนามนะครับมีควายเนื้ออยู่ประมาณ10กว่าตัวนะครับควายเลี้ยงเห็นอยู่นี่4ตัว4ตัว5ตัวนะครับ แต่ว่ามีคนขายอยู่ตัวเดียว ไปลองเบิ่งกันนะพี่น้องนะครับไปลองเบิ่งกันนะเป็นยังไงนะครับ ราคาควาย สูง135ด้วย สาวน้อยนะครับ สาวน้อย132วัดแล้วนะครับโอ้ข้อ3อ่องนะข้อดีนะครับ
เก้าเจริญ
ลูกสาวก้าวเจริญอายุ14เดือนนะครับ ปี2เดือนนะครับ ลูกสาวก้าวเจริญนะครับ เล็บงามเนี่ยข้อ3อ่องนะอ่องข้อสวยๆหน่อยครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งราคากันนะเบิ่งนี้บ่มีควายเข้าสนามอะไร พาเบิ่งนะขวัญกระจับดีสวงกระแคบดีนะครับสวาบแคบดีนะครับ โค่นหางใหญ่ปีเครื่องเพียรมิดเลี่ยมถ่ายก็ดีนะครับเลี่ยมถ่ายก็ดีครับเล็บงามดีนะครับ เล็บกลมดีนะครับเล็บกลมเล็บงามบ่ต้องแต่งเพิ่ม ใส่ได้อยู่นะครับหน้าตาดีนะครับเลี่ยมเข่าดีเอาขวัญสองทางนี่นะครับ หน้าตาหวานดีนะครับ อายุ14เดือนฟันน้ำนมครับจมูกชุ่มชื่นดีนะครับหน้าตาก็เลี่ยมดี เลี่ยมดีนะครับ
กินหัวอาหารอยู่บ่
นะครับคอแข้งคอขาดีนะครับ เปิดราคาอะไรไปเนี่ย
ห้องไป35,000ครับ
35,000นะครับตื่นสนามนิดหน่อยบ่เคยเข้าสนามเขียนบ่เคยออกคอกนะ ไพ่ใหม่เนาะ35,000สำหรับราคาเปิดนะสูง132นะครับ132วันแล้วนะครับ เอาอัตลักษณ์ครบอยู่ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ หางเสมอเขานะครับ หางมีขนแซมเล็กน้อยสีหางธรรมชาตินะครับ 35,000นะครับสาวน้อย 35,000ลูกสาวเก้าเจริญนะครับเอกสารครบเอาขวัญสองทางมีถัดมาล่าหูขวานะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับมีอยู่เพิ่นตื่นสนามมันบ่เคยเข้าสนาม นะครับ เอาถัดมาล่า2ดอกเอาขวัญจับดี เพิ่นตื่นกล้องตื่นสนามเลยนะเอาหน่อยครับ เข้าใกล้บ่ได้ปานใดนะครับ พันมาลาสองดอกนะครับครบเลย หูซ้ายหูขวา ตำแหน่งขวัญดีนะ อ่องข้อขาวขาวใหญ่ๆเนี่ย สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
099
099
157
157
4941
4941นะหนูนางฟาร์มนะครับกาฬสินธุ์ กำไลก็ครบอยู่กำไลก็นะมีจุดดำครบอยู่ขาหน้ามีจุดดำอยู่นะครับกำไลคาดขาหลังนะครับ ขาหน้าก็มีจุดดำอยู่นะครับ ท้องหนูก็ครบอยู่นะครับ หูก็ใส่ได้นะครับหูหน้าตาหวานดีนะครับ มีอ่างหน่อยๆนะครับกระดานหลังปลาบูนะครับกระดานหลังเสริม มื้อนี้ นะครับคนขายก็ ก็อยู่นะครับมีตัวเดียว วันเห็นคนขายอยู่ นะครับ คนขายบ่อยู่นะครับบ่มีคนขายท่านคนต่อราคากันอยู่ แม่ลูก ลูกด้วย ครับ มื้อนี้เป็นเงียบๆเหงาๆคนขาย <laughs> นะครับ ครับ มื้อนี้เงียบเหงา เพิ่นกำลังต่อแล้ว แม่ลูก 35,000 นะครับเป็นควายเราเก่านะครับแม่ลูก ลูกดอนครับ มีควายเนื้อเข้ามานะครับ ควายเนื้อกำลังเข้ามาอีก4ตัวนะครับ ควายเนื้อกำลังเข้ามาอีก4ตัวมื้อนี้เงียบๆเหงาๆนะ ทางโซนควายนะครับเดี๋ยวมีสิพาไปเบิ่งงัวนะครับงัวหลายอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งอยู่คุณนะครับทางงัวนะครับ มื้อนี้ตลาดควายอยากซบเซาจักหน่อยนะครับ มองขาย37เพิ่น แม่ลูกลูกดอน แม่เราเก่า ครับแม่เราเก่า ลูกก็เราเก่า แต่ว่าเขาดีเด้ เขาแก้วเกี้ยงดีนะครับขวัญกระจับดี แม่ลูก37เป็นมองขาย เบิ่งคุณต่อควายเหนือกันนะ ครับบ่มีแนวเบิ่งนะมื้อนี้นะครับมีควายเลี้ยงเข้าสนามตัวเดียวนะครับ เป็นถอยรถอยู่นะครับควายผูมดควายเหนือนะครับ
เก่งนะหาไปใหญ่ๆเก่ง โอ้ซื้อไปซื้อมาในน้อง
ตัวแม่ป่ะครับ ได้ของน้อย ได้ของน้อย
คนมันมาบ่น้อง วัน คนมันมา
เสือต่างทาง
ครับ
มันหาลาดยางลงลงปัดรถเอาจอดเมืองนอนคอลอยอยู่เสียงมันก็บ่เปลี่ยนเลยเสียง
โอ้ยเหนือดีเลยเนาะ
ตันดีขนาดนะครับ
ไปขายเงี้ยโอ้
เดี๋ยวบางนา เดี๋ยวบางนาจะฟังแล้ว
สูง127อยู่นะ127 130อ่ะสองตัวเปิดมาแล้ว27ตรงนี้ อันนี้12,000อันนั้น15,000ครับ นะครับอันนี้สูง125บวกนะครับ125บวกกับ130นะครับแต่ว่าจอยนะครับ สองตัว27,000นะครับสองตัวนะครับ27 27นะครับ บักนั้นบักอ้วนนั้น23ตัวเปิดไว้นะครับ ไปเนาะเดี๋ยวเอ็นมินสิพาไปเบิ่งงัวนะครับมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้ ควายบ่ นะครับควายบ่เข้าสนามนะครับ สถานการณ์ทางควายค่อนข้างจะเงียบเหงาลงนะครับเงียบเหงาลงนะครับ ราคาก็ นะครับย่อมเยาลงนะครับ ควายงามก็เหลืออยู่30,000หน่อยๆนะครับ35,000นะครับ นะครับ ตกลงมาเหลือครึ่งหนึงแล้วนะครับจาก60,000นะครับ ควายใส่นั่นประมาณ65,000นะครับ สมัยควายงามนะเว้าคือไม่ <laughs> นะครับ สมัยควายงาม65,000ทุกมื้อนี้เปิดราคา35,000นะครับ นะครับ เหลือเครื่องต่อเครื่องแล้วนะครับอ่ะ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกดวงตานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่มาชมย้อนหลังนะครับ เจอกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ แอดมินไลฟ์สดนะครับ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาประมาณ6 โมงเช้าโดยประมาณนะครับ6 โมงนะครับ6 โมงหน่อยๆนะครับ แล้วแต่แสงแล้วแต่ครับบรรยากาศนะฟ้าฝนนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับกสิ ลำบากในจังหน่อยนะครับหน้าฝนลำบากจังหน่อยนะครับไลฟ์สดนะครับ เพราะว่า นะครับ เน็ต นะครับสัญญาณเนี่ยนะครับ สัญญาณเนี่ยนะครับ ฝนตกก็ บ่กล้าขึ้นไลฟ์สด <laughs> นะครับต่างจังหวัดนะครับ มันบ่ค่อยมีสายล่อฟ้ากันนะครับ แต่ว่าหมองนี้มันมีเสาโทรศัพท์อยู่มีสายล่อฟ้าอยู่ให้มิน นะครับพอไปได้อยู่นะสวัสดีคุณชัยตุมพรนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แอดมิน สิลงไลฟ์สดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปเบรกกินน้ำจัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวต่อนะครับมื้อนี้ทางควายนะครับ ควายบ่เข้าสนามเลยนะครับ เข้าสนามประมาณ5ตัวนะครับ มีคนขายตัวเดียวนะ